แล้วกูถือไว้จะทำไงเนี่ย
ไม่เดี๋ยวสีจะถือเองเดี๋ยวตั้งให้สีก่อน
เอาทำเลยทำเลยไม่ต้องใส่เสื้อเออ
ยืดดิ
ได้ผ้าลาตุลาผ้าพยอง เดินหลายๆก้าวสรุปเดินหลายๆก้าวเดินหลายๆก้าว ติ้งติ้งติ้ง ติ้ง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  หัวใจอยู่ในแล้ว ไปก่อนไปก่อนปล่อยมือก่อน ข้างฟ้างองูใจกล้า อาจารย์ไทย และถิ่นตีได้ ร่างที่เธอเจอคู่กัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกทีนึงอีกทีนึงหน้าขา เฉยๆเดินเดินเฉยๆตรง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  พอ